สวัสดีครับ ผมกลุ่ม8วันนี้เราจะไปชมพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลกันนะครับ
ไปกันต่อ สวัสดีครับพวกผมคุณแปดนะครับ พามาชมประตูเมืองลับแลนะครับ
สวัสดีครับ
ผมนายอำนาจยิ่งคำต่อนะครับ เลขที่2
ผมนายจิรกิจเหมือนยาเลขที่2ครับ
ผมนายภูรีภัทร เตชัยเลขที่15ครับ
ผมวรพจน์ตันเจริญเลขที่8ครับ ผมนายนิวิพลผู้ล่าเลขที่7ครับ
เราจะไปถ้ำจำลองเมืองลับแลกันนะครับ ไปกันต่อ เขตเมืองลับแลห้ามพูดโกหกนะครับ นี่คือทางเข้าถ้ำจำลองตำนานเมืองลับแลนะครับ นี่ทางเข้าถ้ำเมืองลับแลครับ สัจจะวาจาห้ามพูดโกหก ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นเมืองแม่ไม้นะครับ
เรื่องเล่านะครับ
ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นศาลปู่ย่า ขมิ้นทองคำนะครับ
นี่คือเพลงตำนานเมืองแม่ไม้ครับ เราจะพามาดูของกินของใช้ประจำถิ่นเมืองลับแลแล้วก็สวนเมืองลับแลครับ
อันนี้คืออาหารประจำถิ่นนะครับ มี
ต่อไปเราก็จะมาพามาชมเรือนพระศรีพนมมาศนะครับ ไปชมกันเลย
อันนี้คือโมเดลประวัติศาสตร์ในการเสด็จเยือนเมืองลับแลของบุคคลสำคัญนะครับ ส่วนอันนี้คือโครงสร้างบ้าน เป็นเมืองลับแลของเขต ศรีพนมมาศนะครับ คือ แผนผังทั้งหมดของวัดบรมธาตุทุ่งยางครับ อันนี้คือไก่ชาละวันครับที่โดนผมปราบ
นี่คือเครื่องใช้ของเมืองลับแลสมัยโบราณครับ นี่คือเครื่องสีข้าวด้วยมือแล้วก็ เครื่องปั้นดินเผาของเมืองลับแลครับ
นี่คือศูนย์เรียนรู้ของศรีพนมมาศนะครับ
ส่วนนี่คือกี่ทอผ้านะครับ ที่เอาไว้ใช้ทอผ้าในสมัยก่อน ส่วนอันนี้คือครกมองนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับตำข้าว
และนี่คือเครื่องโม่แป้งนะครับ
ส่วนนี้
ส่วนนี้คือ
เตา
เตาทำข้าวพันธุ์ครับผม
ส่วนนี่คือยุ้งข้าว หรือคนลับแลเรียกว่ารองข้าวนะครับ ส่วนนี่คือจำลองบ่อน้ำสมัยก่อนนะครับ
เงี้ยวนี่คือโซนตลาดวันวานนะครับ
กลุ่ม 8 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ